Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนาย Oh yeah X Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเจ้าสุนัขจิ้งจอกจอมป่วนกันต่อนะครับ จากค่าย Naughty Dog นะครับอ่าเป็นเกมของ PlayStation วัน นะครับ เกมที่เก่ามากนะครับ อายุเกือบ ยี่สิบกว่าปีนะครับ น้องๆ หนูๆ นะครับ ที่ไม่เคยเล่นเครื่อง PlayStation วัน นะครับ ก็ดูไว้นะครับว่าเกมสมัยนั้นมันเป็นเช่นไรนะครับเกม Crash Bandicoot นะครับ เริ่มกันต่อเลยครับ กด Start ครับ Let's go เรากลับเข้ามาในแมปแผนที่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้มาเดินทางมาสู้กับเจ้าบอสของแมปนี้แล้วนะครับ มีชื่อว่าปาปูปาปูเป็นเช่นไรอ่าหมุนไปดูครับ เป็นเช่นไรนะครับ ลองเข้าไปลุยกันมาเลย loading สักครู่ครับ เจ้าปาปูปาปู โอ้ นี่นะครับบอสของเรานะครับ เป็นคนป่านะครับ มีอาวุธคือไม้กระบองนะครับ โอ้โห นอนพุงโยเลยนะครับ เดินขึ้นมาจากที่นั่งครับ แล้วก็ไม่รู้อิโนอิเน เอาไม้เท้ามาฟันเราเฉยเลยครับ โอ้ย แล้วผมจะจัดการมันยังไงเนี่ยโอ้ย โอ้ย หมุน อ๋อ กระโดดเหยียบหัวครับ กระโดดเหยียบหัว โอ้ย ถ้าชนมันก็ตายนะครับ โอ้ย เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งตัว เอาไหมครับ เหยียบหัว เราต้องกระโดดไม่ให้โดนไม้ที่มันสับมานะครับ เหยียบหนึ่งที ผ่านไป ไอ้อ้วน สองที ไม่รู้ว่าต้องกี่ทีนะครับ ถึงมันจะมองเทงนะครับ กระโดด โอ้ย มันเริ่มจะเพิ่มความแรงนะครับ ในการ โอ้ย ตายซะแล้ว น่าเสียดายจังเลยเหลืออีกสองตัว เอาให้ได้ เหยียบไปหนึ่งที กระโดด กระโดด โอ้ย ตีแล้ว โอ้ย ตอนนี้มัน โอ้ย ไปชนตัวมันก็ไม่ได้นะครับ ตายเลยครับ โอ้ย เอาไหมเหยียบ กระโดด กระโดด เหยียบหัว โดนไหม เหยียบหัว หนึ่งที ตอนนี้หน้ากากคนป่าเสียไปแล้วนะครับ ถ้าโดนก็ตายนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ เหยียบไปก่อนหนึ่งที เอาเลิกก่อน กระโดด กระโดด เหยียบ เหยียบ เหยียบดิหนึ่งที โอ้ยเรียบร้อยครับผ่านนะครับโอ้โหผมว่าผมเหยียบไปประมาณน่าจะสามทีได้นะครับอ่า โอเคครับเรียบร้อยครับเจ้าปาปูปาปูเสร็จไปแล้วนะครับ อ่าผมขอต่อในด่านใหม่เลยนะครับ Rolling Stone นะครับหินกลิ้งนะครับรู้สึกว่าชื่อด่านจะคล้ายกับด่านที่เราเคยผ่านกันมาแล้วนะครับอ่าเป็นอย่างไรนะครับก็ลองดูกันนะครับ หมุนชนอ่า อันนี้ยังไม่ได้ จัดการบอสเป็นหนึ่งตัวนะครับไม่รู้ว่าใช่บอสหลักหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันยังไม่ผ่านเกาะนี้เลยนะครับ ลุยต่อครับกระโดด กระโดด โอเค จัม มีแอปเปิลอยู่ข้างบนดึง ดึงโดดดิโดดโดดดึง ดึง ดึงดึงอ่าอันนี้น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากเกมมาริโอนะครับกระโดดแบบนี้ โอเค โอ้ยอันนู้นไกลมากนะครับกระโดดได้พอดีต้นไม้กินคนอ่าได้ตัวเพิ่มหนึ่งตัว กระโดด หมุนไอ้เตาอ่ามาที่ checkpoint นะครับ กระโดดจ้ำต้นไม้กินคนโอ้ยไม่ทันนะครับโดนกินไปแล้วแต่เรามาที่ checkpoint ทันนะครับเริ่มตรงนี้ใหม่ครับ หมุนหมุนเออโดนไป ที เอ็น ที ระเบิดเลยนะครับ กระโดดระวังนะครับอย่าไปหมุนโดน ที เอ็น ที นะครับเป็นระเบิดโอ้ยโดนแต่ว่ามีหน้ากากอยู่หมุนไอ้เตา checkpoint หนึ่งรอบ ไปจ้ำ กะจังหวะวงแหวนนะครับไปอ่าข้างหน้ามีแท่นหินที่เลื่อนได้นะครับกะจังหวะให้พอดีแล้วก็จ้ำดูเจ้าวงแหวนสองอันด้วยนะครับถ้ามันเลื่อนห่างแล้วก็กระโดดได้จ้ำโอ้เย่อ่าเก็บรูปหน้าแฟนเจ้าแคลสนะครับเก็บครบสามอันได้ bonus round นะครับไปต่อครับ ดูเจ้าวงแหวนให้ดีกิ่งห่างแล้วก็จ้ำอีกหนึ่งรอบโอเค ด้านหน้ามีแท่นหินเลื่อนโอเค จ้ำ ด่านนี้ถือว่าต้องใช้สตินะครับอย่างมากนะครับโอ้โห จ้ำรอวงแหวนแท่นหินก่อนไปจ้ำ โอ้ยรอดโดนไปนิดเดียวครับ ข้างหน้ามีดอกไม้กินคนเตรียมหมุนเลยโอ้เย่ อ่าต่อไปแท่นหินอันนี้นะครับถ้ายืนนานมันจะล่วงหล่นไปในหุบหลุมนะครับ กระโดดจ้ำโอ้ยโอ้ยสกังเกือบไป bonus round โอ้ย อ่าไปเก็บ ของนะครับในด้านนี้ จะเป็นมุมมองสองมิตินะครับด้านข้างนะครับระวังอย่าให้ล่วงลงไปข้างล่างนะครับเราจะไม่ได้ของนะครับ เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำตายซะแล้วไม่น่าเลย โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ จำ จำโอเค มีวงแหวนอันเดียวนะครับ อันนี้มันกระดุกกระดิกได้ ถ้าแช่นานน่าจะร่วงครับจำจำโอ้ย ไม่ทันเหลือหนึ่งตัว จำ จำไป จำอย่าอยู่นานอย่าอยู่นานจำ จำ มีสกังอยู่ข้างหน้าหมุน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 โอเค โอ้โหแท่นหินวงแหวนเพียบนะครับ กะจังหวะให้ดีครับจำ ไปจำ จำ จำ จำโอเค โอ้เรียบร้อยครับมาถึงเก็บหน้าเจ้าด็อกเตอร์ได้นะครับอ่าไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับแต่แล้วเราก็มาถึงจุดวาร์ปแล้วเส้นทางออกของด้านนี้โอ้โหเหงื่อแตกครับวาร์ปไปเลย กลับมาที่ map นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะโผล่มาที่ด่านไหนอีกนะครับ โอ้ยยังไม่จบ ภารกิจในเกาะนี้นะครับผมนึกว่าจะจบแล้วตั้งแต่เจอเจ้าคนป่านะครับอ่า แล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะครับในด่านฮอกวายนะครับอ่าผมขอจบคลิป ของเกม Crash Bandicoot ของเครื่อง PlayStation วันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับไปแล้วครับโอ้ย